แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ Olympus OM สอง นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส สองห้าสอง นะ คือที่ให้ดูก่อนหน้านี้นั่นแหละ อืม ว่าอาการมันเป็นอย่างไรนะ คือตอนนี้จัดการเสร็จละ จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอน ตอนนี้ผมพร้อม test ละ อืม คือ อันนี้ตัวกล้องทำงานหมดแล้วนะครับ speed หนึ่ง อ่ะ อย่างเช่น หนึ่ง ปรับไป manual นะ อืม speed สอง B อ่ะ ปรับไป B คือตอนนี้ทำงานหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาวัด speed shutter ให้ดูนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีร่องรอยการปรับตั้งมานะครับ อืม นี่ speed พัน คือเปิดนั่นแหละ แต่เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูว่ามันเป็นยังไง ผมจะไล่ไปตั้งแต่ speed ประมาณ สามสิบ แล้วกัน สามสิบ จนถึง หนึ่งพัน นะ โอเค อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็พร้อมจะ test speed shutter แล้วนะครับ ผมจะ test ที่ เอ่อ ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนะ อืม อ่ะ อันนี้ สามสิบ นะ เนาะ อันนี้คือเครื่องวัด อันนี้คือเซ็นเซอร์ อันนี้คือแสงที่จะส่อง เอ่อ ผ่านไปหาเซ็นเซอร์นะครับ อืม คือไอ้เครื่องเนี้ย มันผมซื้อใน eBay มานะ คือผมหาเครื่องวัด speed shutter แบบที่เป็นของสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ อืม ก็เลยเอาตัวนี้มาลองดูนะครับ ถามว่าผมเชื่อถือมันไหม ผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยเชื่อถือมันสักเท่าไหร่นะ ดูเชื่อถือไม่ค่อยได้ แล้วก็บั๊กเยอะมากนะ ใครจะซื้อนี่ผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าในหน้า ในหน้า eBay ที่ขายเนี่ย มันรีวิวค่อนข้างดีนะ แต่พอซื้อมาจริงๆอะบั๊กค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ที่ใช้หรือ หรือไอตัวฟังก์ชันที่ใช้ในเนี้ย ก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ อืม อันนี้คือทางเจ้าของบอกเองเลยนะ เนาะ ถ้าใครจะซื้อมาลองใช้ก็ได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำ คืออันเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาอ้างอิงกับ speed shutter ที่ทำงานอยู่นะครับ ก็คือ เอ่อ เอามาวัดเพื่อ เพื่อความเที่ยงตรงนะ คือผมอาจจะไม่ได้เชื่อใจมันหรอก แต่คือมันก็ดีกว่าที่ผมถ่ายให้ลูกค้าดูแบบว่า เอ่อ ขึ้นชัตเตอร์แล้วก็ถ่าย speed พันให้ลูกค้าดู แล้วก็คือตัววิดีโอก็จับไม่ทันอะไรเงี้ยนะ มันก็อ้างอิงได้ ได้ดีกว่านะ อ่ะ มา เข้าเรื่องกันเลย ผม test speed ที่ สามสิบ นะ ขึ้นชัตเตอร์แล้ว กดชัตเตอร์ อืม อันนี้ อืม ผมจะให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไม่อยากขยับเขยื้อนกล้อง แล้วก็ไม่อยากขยับเขยื้อนมัน เพราะว่าผมต่อสายตรง เพราะว่าตัว ตัวไอ้เครื่องวัด speed เนี่ย มันใช้แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ทำช่องใส่แบตเตอรี่มาเพื่ออะไร นะ โอเค เราจะเห็นอยู่ที่หนึ่งส่วนสามสิบ โอเค ค่อนข้างจะตรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น speed สามสิบ อืม เห็นไหม เหมือนเดิม ทีนี้ไปที่หกสิบ อ่ะ วัดได้หกสิบห้า คือมันจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ อันนี้จากผู้ผลิตเขาแจ้งมาเองเลย แต่คือแบบมันก็สามารถใช้อ้างอิงได้นะครับ ว่าอยู่ประมาณนี้ อ่ะ speed ที่หนึ่งสองห้า อ่ะ หนึ่งสองห้า เริ่มไป เริ่มเป็นหนึ่งส่วนร้อยสี่สิบแปด หนึ่งส่วนร้อยสี่สิบแปด เดี๋ยว test อีกที คือตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งม่านนะครับ แค่ตัวกล้องทำงานตามปกติแล้วนะ นี่ผมมา test ให้ดูเฉยๆ แล้วเดี๋ยวพอ test เสร็จเนี่ย เราก็จะไปปรับตั้งจูนกันอีกที ต่อไปเป็น speed สองห้าศูนย์นะครับ สองห้าศูนย์ วัดได้ที่ สามสี่สี่ สามสี่ห้า ต่อไปเป็น ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ขึ้นพันนะ นี่นะ อันนี้คือ speed ห้าร้อย แต่ชัตเตอร์ขึ้นพัน จะ test อีกที ขึ้น พันสามสิบสาม นะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ต่อไปเป็น หนึ่งพัน speed ที่ หนึ่งพัน นะ อืม speed หนึ่งพัน มันบอกว่า แสงไม่พอ อ่า ผมขยับตัวแสงเนี่ยเข้าใกล้เซ็นเซอร์ขึ้นนะ อืม เนี่ยคือมันวัดไม่ได้ละ เนื่องจาก อ่า ได้อยู่ มันบอกว่า ให้เพิ่มแสงเข้าไป วัดได้ ห้าพัน ห้าพันเก้า นะ บาง speed shutter ก็ ก็ไม่แสดงค่านะ เวลากด ถ้าเกิดกดชัตเตอร์ไปแล้วเนี่ย มันไม่แสดงค่าแสดงว่าแสงมันไม่กระทบเซ็นเซอร์นะครับ อืม อันนี้ได้ สามพัน บอกให้เพิ่มแสง อืม อันนี้มันบอกว่าโอเคละ แสงพอดีละ แต่วัดได้หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ ขอเทสอีกที อืม เป็นสองพัน คือแต่คือตัวกล้อง speed พันนะ ก็เดี๋ยวผมจะปรับจูน ตัวกล้องเนี่ยแหละ ให้มันตรงที่ speed พัน อืม วิธีการปรับจูนของผมก็คือ ผมจะปลดม่านออกนะครับ ก็คือทำให้มันหย่อน แล้วก็ค่อยเริ่มใหม่ อืม ไม่งั้นผมจะไม่รู้เลยว่าแบบ เออ ก่อนหน้านี้เขาตั้งอะไรยังไงมานะ อืม ได้หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม อืม หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันนะ เท่าที่ test ดูตอนนี้ คือจริงๆแล้วตัวกล้องไอตัวตัวเวลา test จริงๆอ่ะผมแนะนำให้อยู่ห้องมืดนะ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์รับเนี่ย เซ็นเซอร์รับแสงเนี่ย กับแสงเพดานบ้าน แสงไฟบ้านอะไรนี้แบบ รวนไปหมดเลยนะ คือถ้าเกิดมันเข้าเนี่ย อันนี้ผมเอาโฟมปิดขอบมัน แล้วก็ลอง test ดูละมันดูจะแบบไม่มีปัญหา อืม ได้ที่สองพันนะรอบนี้ อันนี้ได้ที่ห้าพันห้า อืม อันนี้มันแสงไม่พอนะ บางทีมันก็ขึ้น คือบางทีก็ขึ้นโดดไปเลยเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะ ก็อย่างที่ผมว่าแหละ คือ เอ่อ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อใจมันมากเท่าไหร่หรอก อืม โอเค ได้สองพัน เดี๋ยวผมจะไปปรับจูนแล้วมาเทสให้ชมอีกทีนะ โอเค ไปละ อ่ะ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมตั้งม่านเจ้าตัว Olympus OM สอง แล้วนะ ก็คืออันนี้เป็นที่ผมจดไว้นะ คืออันนี้ม่านหนึ่งม่านสอง แล้วก็ผมจะบวกลบไปแล้วก็ค่อยๆตั้งไปนะครับ เนี่ย เนี่ยบวกห้า ก็คือห้าคลิก อืม พอบวกห้าเสร็จปุ๊บ speed ที่สองห้าศูนย์เนี่ย เปิดครึ่งหนึ่ง ก็ผมจะจดบันทึกไปเรื่อยๆนะ อืม เพราะว่ามันเริ่มจากผม ผมเริ่มจากการปลดม่านให้มันหย่อนนะครับ อืม เพื่อที่จะได้หาค่า ค่าที่มันไม่ตึงเกินไปอะนะ อืม แล้วก็ค่อยๆตั้งมาเรื่อยๆ ทีนี้มันได้ที่แล้ว ผมจะมา test ให้ดู ผมขอเริ่มที่ speed หกสิบ มันอาจจะไม่ตรงแบบเป๊ะนะ เพราะว่ามันจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง อืม speed หกสิบ อาจจะได้สัก อ่ะ อย่างเงี้ย หกสิบสาม นี่นะ อันนี้ speed ที่หกสิบนะครับ อืม อืม หกสิบสอง เดี๋ยวนะ ผมขอปรับค่าก่อน ผมขออนุญาตปิดไฟนะ เพราะว่ามัน แสงมันอาจจะกวนกันนะครับ อืม นะ โอเค อันนี้มันขึ้นแบบว่าแสงพอดีแล้ว ได้ที่ หกสิบสอง ต่อไปจะเป็นที่ speed หนึ่งสองห้า อืม ได้ หนึ่งสามห้า อืม ได้ หนึ่งสามแปด อืม ต่อไปจะเป็นที่ สองห้าศูนย์ นะครับ อืม สองห้าศูนย์ ได้ สองแปดสอง อีกทีนะครับ ได้ค่าเดิมนะครับ สองแปดสอง อีกทีนะ อืม ได้เท่าเดิม อีกที อืม ได้ สองเก้าหก สุดท้าย อืม ได้ สองแปดสอง เหมือนเดิมนะ ต่อไปเป็นที่ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย อืม ห้าร้อยได้ เจ็ดเจ็ดหก อีกรอบนะครับ อ่ะ ได้ หกร้อย ต่อไปได้ หกเก้าศูนย์ ต่อไปได้ อืม หกแปดหก นะครับ อืม อีกที อืม ก็คืออยู่ประมาณ หกร้อย นะ อืม ต่อไปเป็น speed พันนะครับ speed พัน เปิดไปที่หนึ่ง หนึ่งพันสองนะ อันนี้ speed พันนะครับ อืม พันห้า พันสอง อืม แต่ม่านเปิดเต็มนะครับ อืม อันนี้ได้ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ อ่ะ แสงพอดีแล้ว อันนี้ได้ที่ หนึ่งพันสามสิบสาม อืม หนึ่งพันสอง อืม หนึ่งพันสามสิบสาม อืม หนึ่งพันยี่สิบสี่ คือ อันนี้ม่านเปิดเต็มหมดนะครับ คือผมเซตให้ม่านมันเปิดเต็มนะ อ่ะ อันนี้คือแบบแสงมันเข้านะครับ โอเค ก็ได้ประมาณตามที่ผม test อะนะ คืออันเนี้ยผมเซตให้ม่านมันเปิดเต็มนะครับ แล้วก็ค่าตรงที่สุด ถามว่าถ้าสามารถ เอ่อ ถ้าไม่ใช้เครื่องวัดเนี่ย ผมสามารถตั้งให้มันเปิดเต็มได้เลย แต่ speed เปิดที่ สองพัน อะไรเงี้ย ก็ได้นะ คือไอ้เครื่องนี้เอามาอ้างอิงกับสิ่งที่ผมปรับจูนให้เฉยๆนะครับ ถามว่า ถ้าจะให้มันเปิดแบบ ม่านเปิดเต็มโอเคถ่ายได้ตามปกติ แต่ค่าไม่ตรงอ่ะ อันนั้นนะคือง่ายมาก ถ้าเกิดไม่มีเครื่องอะไรอ้างอิงก็ ก็อาจจะต้องใช้แบบนั้นนะครับ อืม เนาะ ก็เครื่องนี้ก็เอาไว้สำหรับอ้างอิง speed shutter เพื่อให้ตรงที่สุดนะครับ ผมก็จะหาไอ้ตัววัด speed shutter นี้ไปเรื่อยๆนะ จริงๆอยากได้ เป็นเครื่องที่สมัยก่อนเขาใช้กันนะครับ ที่มันสำหรับกล้องโดยตรงเลยนะ เป็น กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ วางซ้อนกันอ่ะ คือผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่มันเขียนไว้เลยว่า อ่า มีช่องบอก speed shutter บอก บอกค่าแสงอะไรเงี้ยนะ อืม ผมว่าแบบนั้นมันน่าจะใช้อ้างอิงได้ดีกว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ก็มันตอนนี้มันมีดีที่สุดเท่านี้นะ ของผมละ อืม โอเค ก็สำหรับเจ้าตัว โอ เอ็ม สอง ตัวนี้ก็ ผมขอจบ คลิป test ตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นรหัส สองห้าสอง อย่างน้อยค่ามันก็ใกล้เคียงความเป็นจริงนะ อืม คือ ก็ใช้อ้างอิงได้ว่า ไม่ ผมไม่ได้จูนไปมั่วๆ แล้วก็ ม่านเปิดเต็ม แต่ speed ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็คืออย่างน้อยเราก็รู้ค่าแสงที่มัน ผ่านตัวม่านไปนะครับ โอเค ขอจบคลิป test เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ